พี่น้อง เว้าดังบ่ได้พี่น้อง มาพ้ออีกแล้วหมู่หนึ่งอยู่นี่เลย ใกล้ๆ อันหนทางนี่เลยพี่น้อง ตอนนั้นคนสิมาพ้ออีกคือเมื่อกี้นี่ มาเบิ่งกันเด้อ โอ้ กำลังจูม พี่น้องเอ้ย โอ้ย ขวัญเอ้ย ขวัญมา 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 เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอ้ย มาเด้อ มาเด้อ ขวัญเด้อ โอ้ย เกือบบ่เห็นพี่น้องเอ้ย ดีใจ คันสิบ่ฟ้าวส่งเสียงเด้อพี่น้อง เอาเงียบๆ ก่อน จูมหม่องนี้ โอ้ย มันหลาย ฟ้าวจิ้ม ฟ้าวจิ้ม ไปหาเห็ดปวกนี่ย้านแต่คนมาพ้ออีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ จักหน่อยเขาเจ้าได้ยินเสียงสาวสุข เขาเจ้านำมาอีกแล้วพี่น้อง สาวสุขส่งเสียงดังแฮง นี่ จิ้มเอากุ้ยๆ เลย ใครแต่เขาเจ้าบ่เข้ามาทางนี้ มื้อเช้านี้ซั่นละเบิด สบายดีและสวัสดียามเช้าเด้อพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศ มื้อนี้เข้าป่าหาเห็ดแต่เช้าๆ พี่น้อง แต่ก็บ่ทันเขาเจ้า เขาเจ้าแฮ่งมาเต็มป่าวุ่นวันวุ่นวันเลย เห็นผู้ใดก็ได้จะว่าเคิ่งกะคุพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกอีก เขาเจ้าหาก็เก็บไปเมื่อกี้นี่เลยพี่น้องเอ้ย สาวสุขมาเบิ่งฮอยเก่าเขาเจ้าแล้วมีหน่อยหนึ่งอยู่ดิ นี่ เขาเจ้าเริ่มเหยียบนี่แล้วพุ้น นี่มาเบิ่งถุงของสาวสุขพี่น้อง ไปเก็บลืมฮอยเก่า แต่เขาเจ้าก็น่าสิเก็บไปก่อนแล้วบ่จักนี่เด้ หาก็ได้ส่ำนี้ เดี๋ยวเปิดมาอีกก่อน ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย ตกก็บ่หวั่นบ่ไหว เขาเจ้าก็พากันเข้าป่าแต่เช้าคือเก่า เขาเจ้าได้บักหลายๆ เด้อพี่น้อง นี่นี่นะ อ๋อ นี่นี่นี่ เขาเจ้าบ่เอาบ่ หรือว่าแนวใดว่ามันน้อยโพดบ่พี่น้อง บางเทื่อเขาเจ้าเห็นบ่เบิด เฮามาเบิ่งอีกก่อน ได้มื้อวานนี้แหละกะห้าวเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็อยากมาหาอีก โอ้ย มีแมวมากินมันบ่นี่ พี่น้อง ฝนตกมาก็เลยเฮ็ดให้เห็ดบ่อยากออกเลย เบิ่งเขาเจ้าอัน นี่ มีหอยมากินมันบ่นี่ เห็นแต่ก้าน ของฮอดบุญอีกมื้อนี้พี่น้อง คนฮู้หลาย เขาเจ้าพากันไปหามันวันเลย มันเด้นี่ เขาเจ้าบ่เอา พี่น้องเอ้ย หวานเลย เขาเจ้าเลยเอาเสียมจะได้ไงเอาไงเอา มีแต่หอยมันนี่ ดอกน้อยๆ อันนี้ พี่น้อง เฮามาพ้อฮอยเก่าเขาเจ้า มาเบิ่งรถกำลังบานเลย น่าจะจุ่มๆ วานนี้เขาเจ้าเอาบ่เบิด แล้วมื้อนี้มันก็เลยบาน นี่ บานแล้วดอกใหญ่พี่น้องเอ้ย ขี้งอแต่สิหมุ่นเด้ นี่ ทางพี่เลย น้ำ น้ำ เหลืออยู่บ่ดอกจูมเนาะ นี่ โอ้ พี่น้อง หลายอยู่เด้อนี่ ดอกบานก็หลายอยู่เด้อนี่ ถอดเอาเลยนี่ นี่ ใบตองปกอยู่ นี่ น้องนี่ โอ้ ดอกจูมก็ยังอยู่หน่อยหนึ่ง นี่ ดอกจูมค่ะ เนาะ ถ้าฝนบ่ตกนี่เพิ่นก็บ่อันนั้นส่ำใดนี่พี่น้อง บ่เป็นแบบนี้ส่ำใดนี่ เพิ่นสิดอกงามๆ หอมขนาดเลย เพิ่นอยากหมุ่น ฝนตก เอาเมื่อนี่ต้องล้างไวๆโลดได้พี่น้องเห็ดอันปวกบานนี่บ่ซั้นแล้วเพิ่นสิอันหมุ่นกว่านี้ เมื่อแล้วก็ซ่อมล้างเลย โอ้ยไข่แต่ยังจุ่มแถวนี้ ได้ส่ำนี้ก็ดีแล้วพี่น้องเอ้ย มาโพเลยหมู่หนึ่ง โอ้ ดอกบานบักหลาย ดอกจูมดอกจูมบ่ผิดพี่น้อง ป้า บ่กล้าเข้าใกล้หลายพี่น้องยันเหยียบ ป้า อีโปอีเบ้เอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมาขวัญมา มื้อนี้ค่ะ เขาก็บ่มีความหวังปานใดแล้วพี่น้องคนหลายขวัญเอ้ยขวัญมา ดีใจแฮงพี่น้องเขาสิสะบ่มีคนเว้าดังบ่ได้พี่น้องเดี๋ยวคนได้ยินฝนก็เริ่มตกรินอีกแล้วบัดนี้น่ะ เกือบเหยียบเอ้ยเหยียบแล้ว พี่น้องเอ้ย ตายตายตายเขาจะเหยียบ ว้า โอ้ยตายเหยียบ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  โอ้ยบี้ขวัญเอ้ยขวัญมา เหยียบให้ปวก เฮ้ยพี่น้อง แม่นเลย โอ้โหแม่นเบิดเลยพู้ลามไปพู้ ป้าพี่น้องเอ้ย ค่อยๆเลยค่อยๆเลยเฮา หากะสิเห็นหมู่นี้แหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้คิดว่าสิบ่มีความหวัง พี่น้อง FC เห็นอยากมาเก็บนำบ่มาเก็บเด้อมาเก็บซอยสาวสุขเด้อ
กำลังบานเนาะ
กำลังบาน <laughs> ได้อยู่บ่เจ้ามาโดนแล้วบ่
หึ
ได้อยู่บ่เจ้า
เออได้
เฮาหางก็มานี่แหละ
คือว่า บ่มันออก มันจะตำกันกิน
เจ้ามาแต่เช้าพู้นบ่
เออ ดำใกล้จะแล้วเลย โอ้ยแต่เก่ามันออกหลายคน
ได้หมู่เดียวนี้เฮาก็ได้
อืม
พอดีอันได้แกงเนาะ
มันมีนั่นแหละครับ ดูเรามันกำลังออกเห็ด
มันกำลังออกเนาะ
มื้อนี้แล้วมันออกหลาย
มื้อนี้คนหลายหลายได้นี่ในป่านี่
วานนี้โอ้ยคุณนนท์เขาเลยเอาใส่ บ้องไฟใหม่กันเขาไม่เราซื้อมันออกเลย
ปืดออกก่อนพี่น้องให้พี่น้อง FC เบิ่งนำ นี่พอดีได้แกงแล้วพี่น้องเอ้ยได้หมู่นี้ถ้าทำบ่ได้หมู่นี้ก็บ่ได้แกงแท้ๆมื้อนี้ พี่น้องบ่รอช้าจิ้มเลยจิ้มเลย สาวสุขส่งเสียงดังโพดพี่น้องเอ้ย เจ้าได้ยินเบิดเลย ดอกใหญ่กว่ามื้อวานนะพี่น้องตัวนี้ค่ะเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นโป้หลาย เมื่อวานนี้เราได้ค่ะดอกน้อยน้อย มื้อนี้เริ่มใหญ่ขึ้นมาแน่ โอ้ย ขวัญเอ้ยขวัญมา ดีใจแห้งพี่น้องเอ้ย สาวสุขกับยันจิ้มบ่ทัน <laughs> ฟ้าวขนาดเลย พี่น้องมันลงมาในโขนอันนี้พี่ นี่ ลงมาในโขนอันนี้ ใกล้ๆโขนไม้เลย ใครแต่เฮายังพอตัวจูมนำพี่น้องบ่ซั้นละเซ็ตคันพอตัวบานมือฝนตกเนี่ย หมุนว่าเนาะ ดอกแซมนี้พอดีคักเลยนี่พี่น้องเอ้ย นี่แม่นเบิดเลยนี่พี่น้อง นี่สิเอาในอันนี้ก่อน มันลามลงมาพอดี แม้ว่าใบอันไผ่ปกมันบ่อยากเห็นเด้พี่น้องต้องเปิดดีๆเลย นี่แม่นเบิดเลย น้อง ตกลงจะลุกอันนี้แท้สาวสุข โอ้ย คักขนาดพี่น้องเอ้ย กำลังพ้นโอ้ย นี่ จักหน่อยเขาเจ้าได้ยินเสียงสาวสุขเขาเจ้านำมาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> สาวสุขส่งเสียงดังแฮง จิ้มเอากุ้ยๆเลย ใครแต่เขาเจ้าบ่เข้ามาทางนี้มื้อเช้านี่ซั่นละเบิด ตกใจย้านเขาเจ้ามาเบิ่งนำ <laughs> ก็เลยข้ามหมู่นี้ มาจิ้มเอานำหลัง สาวสุขเกียบ หมุนหลายดอกเลย โอ้ย มันหักลง เบิดแล้วบ่เนาะบาดนี้ เว้าดังบ่ได้พี่น้อง มาพ้ออีกแล้ว หมู่นี่ นี่เลย ใกล้ๆอันหนทางนี่เลยพี่น้องเอ้ย จักหน่อยคนสิมาพ้ออีกที่มากิน มาเบิ่งก่อนเด้อ โอ้ย กำลังจูม พี่น้องเอ้ย โอ้ย ขวัญเอ้ย ขวัญมา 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 เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอ้ย มาเด้อ มาเด้อ ขวัญเด้อ โอ้ย เกือบบ่เห็นพี่น้องเอ้ย ดีใจ เขาสิบ่ฟ้าวส่งเสียงเด้อพี่น้อง เอาเงียบๆก่อน นี่ พี่น้อง เป็นหมู่อยู่เลยนี่ อยู่ในพี่อีก นี่ ป้า พี่น้อง ไป ไป เข้าไปใน เข้าไปในพี่อีก พี่น้อง กุ้มใจโลด สาวสุขเห็นเห็ดปวกยามใดนะ ย้านคนได้ยิน ย้านคนตามมา ตัวเองมันแฮ่งเว้าดังพี่น้องเอ้ย เว้านำคลิปมันแฮ่งดัง บุญไผบุญลาวเด้พี่น้องเอ้ย หาเห็ดเนาะ แม่นอยู่ บางเทื่อเขาเจ้าเลาะทั่วป่าแล้ว แต่ว่าโชคเฮา เฮาก็เห็นบ่อนเขาเจ้าบ่เห็น ระวัง น้อง พี่ น้องพี่กับน้องดึกๆ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ตัวบานมันสิใส่อันถุงหนึ่ง ตัวจูมมันสิใส่ถุงหนึ่งพี่น้องเอ้ย มันจึงบ่มุ่น นี่เอาตัวจูมก่อน ตื่นเต้นที่สุดในชีวิตเด้พี่น้องเอ้ย หาเห็ดปวกมันคันเห็นนะ นี่ เอาดอกบานมัน แยกคนละถุงเลยสบาย มันจั่งบ่มุ่น ถอดเอาเลยซะ ขนาดทากันยุงยังเอาบ่อยู่ เพราะว่าฝนตกถืก ถืกแล้วระเหยไปเบิด เพราะว่ากันยุงเฮา เอาตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้ก่อน บ่ฮู้สิเอาตัวใดเลยพี่น้อง หมู่หว่างกี้นี่นะ เลาะหาจนอ้อมบ่มี มีแต่หว่างใกล้กอหน่อไม้หว่างเดียวหั้นเลย ดอกนี้นี่แผ่ไปพุ้นเลยเด้อนี่ โอ้ย ก้านยาวคัก น้องนี่ โอ้ย หมุ่น หมุ่นเอาเนี่ย หอมขนาดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ นี่พี่น้อง ออกหลายไปแล้ว น้องแม่นเบิดเลย ดอกบานก็หลาย ออกใกล้กอไม้โพด โอ้ ดอกบานหลายหว่าง ฝนก็ตกเปาะแปะเปาะแปะบ่เซาเลย หว่างนี้จุ่มๆ เดี๋ยวเอานำหลัง เอาตัวบานก่อน ค่อยๆ สะออก ระวังสัตว์มีพิษ กำลังจุ่มๆ หม่อง โอ้ย จุ่มๆ ส่ำนี้พอดีเลย พอดีเก็บเลย ว้า คักแท้ อยู่พี้ อยู่พี้ หมดแล้วบ่บัดนี้พี่น้อง พี่น้อง มันอยู่ใกล้ๆ กันเลย ฟ้าวเอาก่อน มีคนสิมา มันหลาย ฟ้าวจิ้ม ฟ้าวจิ้ม ไปหาเห็ดปวกนี่ย้านแต่คนมาพ้ออีหลีเด้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเขาเจ้าสิญาดกัน โอ้ย หมู่นี่มันออกแผ่ไปเลย พี่ ดอกใหญ่เลยพี่ ดอกใหญ่แฮง โอ้ย พี่ ดอกตุ้ยแฮงแฮงว่าเป็น อ๋อ พี่น้อง ตอนนี้ได้ยินเสียงคนมา ค่อยๆ ก่อน น้อง อ้าว หมู่นี่งามขนาดเลย เมื่อกี้นี่ได้ยินเสียงคนตกใจเบิดพี่น้อง ว่าสิเบาๆ เสียงเทื่อใดกะ <laughs> ได้ยินอยู่ดี งามปะล้ำปะเหลือเลย หมู่นี่ถือว่าหลายอีหลี ออกลามๆ ไปเลย ตอนนี้เฮาก็ออกมาแต่ป่าแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนก็บ่เซาตกจักเทื่อ เห็ดเฮาน่ะเกือบมุ่น อันนี้ถุง อ้าว ถุงขาดพี่น้อง เกาะหยังเด้บาดนี้ เกาะหนามบ่จัก ถุงบาน ตัวนี้แหละถุงจูม เสียดายเฮาบ่ได้เอากระหยังหรือว่าเอากระต่า เพราะเฮาคิดว่ามันสิบ่ได้ เฮาก็เลยบ่เอาใหญ่โตหลาย พี่น้อง ได้อยู่ เพื่อล้างออกก็ได้อยู่กิโลกว่าๆ นี่แหละ ตอนนี้ก็หนักอยู่ 2 โล ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วพี่น้องเอ้ย แกงพอดีแบบสดอิ่มๆ โลดเนาะ แกงหม้อใหญ่ๆ เลย ฝนก็ตกรินแท้รินว่าพี่น้องเอ้ย แข่งฝนสู้ชีวิตแฮงมื้อนี้ สู้เพื่อเห็ดปวกเนาะ สาวสุขก็ถืกหนามขูดไปก็เจ็บขนาดเลย สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวสุขด้วยกัน บ่ข้ามโฆษณาเด้อ โทรศัพท์เฮาก็เปียกพี่น้องเอ้ย ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ ขอตัวกลับบ้านก่อน สบายดี บ๊ายบาย